ครับ สวัสดีครับ ร้านรถไถมือสอง วอเจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ แปด กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แนะนำรถ สอง คันนะครับ คันแรกนี่จะเป็นรถคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ จดทะเบียนปี หกหก นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ลูกค้าท่านใดหารถสวยๆเดิมๆนะครับ คันนี้ไม่ผิดหวังนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ นี่นะครับ สลักนี่ครับใหม่ๆนะครับ แน่นๆ ใช้งาน สี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ สี่ร้อย กว่าชั่วโมง ยางก็ยังสวยอยู่นะครับ รถ รถใช้ไม่ถึงปีนะครับ ตีวันละ แปด ชั่วโมงก็ประมาณ สอง เดือน ไม่ถึง สอง เดือนด้วยครับ ใช้ไม่เยอะ ไม่เคยแกะ ไม่เคยถอดนะครับ ใบผานก็ หนาอยู่ยังไม่ทันสึกนะครับ ผานก็จะเป็น ดี เอช สองสองห้า อี Heavy Plus นะครับ ตรงตามรุ่นนะครับ ระบบฟืนไฟออกครบนะครับ คันนี้ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผมขายแพงกว่าเมียนิดนึงนะครับ <laughs> แต่ราคาต่อรองก็โทรมาต่อรองได้นะครับ สนใจนี่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง นะครับ อีกเบอร์อะไรนะเจ้า ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง หกหกเก้า นะครับ เบอร์ล่างนี้ยังใช้อยู่แต่แม่แกไม่ค่อยได้รับนะครับ บางทีลูกชอบเอาไปเล่น มาชมอีกคันนะครับ
เบอร์โทรนี่ก็ส่องไปที่เบอร์โทรเนี่ยเออ
อ่า อันนี้นะครับ ศูนย์แปดศูนย์สี่หนึ่ง อ่า หนึ่งหนึ่งหกเก้า นะครับ แล้วก็ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง นะครับ เบอร์ท้ายเบอร์ของผมนะครับ คันนี้ แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัวนี้ตัว ดี ที นะครับ อ่า ติดสติ๊กเกอร์ ดี ไอ รถจดทะเบียนปี ห้าหนึ่ง ยางใหม่ สี่ เส้นนะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้งานเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อย ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตร แรกนะครับ เช็คพร้อมใช้สวยๆ อ่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวมาชมการทำงานนะครับ เอา ตัว แอล สี่สิบ ก่อนก็ได้นะครับ คันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันนี้เจเจ้าของร้านนะครับ คันนี้ใช้งาน สี่ร้อยยี่สิบเก้า ชั่วโมงนะครับ สวยๆ สีเดิมทั้งคันนะครับ ก็อาจจะมีถลอกบ้างเล็กน้อยนะครับ ทะเบียนตจ หกแปดแปดสอง อุบลราชธานีนะครับ รับประกันสวยเดิมรถคัดเกรดมานะครับ ดูช้าๆชัดๆนะครับ อันนี้พวกนี้สีเดิมหมดนะครับ คานใบมีดก็ยังไม่ถลอกนะครับ เครื่องเดิมๆแน่นๆนะครับ ตามบูทตามสลักยังไม่ยังไม่สึกนะครับ เพราะรถไม่ค่อยรถไม่ได้ใช้งานนะครับ นี่ดูตามพวกนี้นะครับ รถอ่าไม่ได้ย้อมแมวนะครับ พวกนี้ไม่แน่นๆหมดนะครับ ไม่แท้ๆนะครับ รับประกันเลยนะครับ จากร้านรถไถ ว.เจริญแทรกเตอร์ เดี๋ยวมาชมคันต่อไปนะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด
เดี๋ยวเจ้าบรรยายเสร็จจะขึ้นมา
ครับ ระบบหม้อนมหม้อน้ำปกตินะครับคันนี้เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องดีไม่ไอนะครับแต่ว่าของเหลวเรายังไม่ได้ทันทำนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ ลูกปืนอ่าพวกนี้เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับฐานจะเป็นฐานมือสองหกใบนะครับ อ่าปืนพวกไฟท้ายนี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับไฟเลี้ยว เล่มทะเบียนมีนะครับจดทะเบียนปีห้าหนึ่งนะครับ ราคาหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทส่งฟรีสามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปดนะครับตัวนี้เป็นตัว ดี ที นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งนะครับมีเจเจ้าของร้าน
ค่ะ เดี๋ยวให้มาดู
กลโกงของมิจฉาชีพนะครับ
เดี๋ยวให้ดู เอ่อ มิจฉาชีพที่ปลอม ที่ปลอมหน้า เฟซบุ๊ก ของเรานะคะ จะได้ดูเป็น ตัวอย่างค่ะ อย่างอันเนี้ยค่ะ Facebook จริง Facebook จริงของของแม่ค้านะคะ ของร้านของเราค่ะ จะเป็นวอเจริญแท็กเตอร์นะคะ มีเพื่อนอยู่ สองพันสี่ร้อย คน ก็คือเพื่อนตรงเนี้ยมันจะเป็นระบบอัตโนมัติของ Facebook นะคะ ว่าเรามีเพื่อนเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็แจ้งช่อง YouTube แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตัวปลอม อ่ะ เหมือนไหม คือ
เขาเขา
ภาพโปรไฟล์
เขาก๊อปมาเหมือน
ค่ะ ภาพปกร้านก็คือเขาป๊อปตามแม่ค้าเลยนะคะ เขาก๊อปตามแม่ค้าเลย แต่ว่ามันแตกต่างกันยังไงสังเกตดี
สังเกตดีๆ เพื่อน เพื่อนพิมพ์มา
ๆ อ่าวอเจริญแท็กเตอร์เหมือนกัน แต่ว่าตัวที่มันมีการกดถูกใจและผู้ติดตามนี้มันแสดงถึงเป็นเพจนะคะ มันไม่ใช่ Facebook เป็นเพจนะ แยกออกอยู่เนาะว่าเพจกับ Facebook จะต่างกันนะคะ ตัว สองจุดสี่ พันเพื่อนเนี่ยก็คือเขาเขาเขียนเพิ่มนะคะเขาเขาเขาพิมพ์เพิ่มที่มันเป็นอ่า
พิมพ์เพิ่มพิมพ์ ให้เหมือนกันเลย
ค่ะ ให้ให้มันเหมือนค่ะ พวกพวกเบอร์โทรก็
เขาเอาไว้เหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมนะ เบอร์โทรก็คือเบอร์โทรทางเราโดยตรงจริงๆเลยนะ
แต่แต่ว่าถ้าชัดแชทแชทไปนี่ไม่ใช่
ค่ะ แต่ถ้าแชทไปนี่จะไม่ใช่นะคะ แล้วก็
อันนี้เราก็แจ้งความไว้เฉยๆ
อันนี้ก็แจ้งความไว้แล้วนะคะ แต่ว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงเนาะค่ะ
เพราะว่าไอ้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังโดนโดนโจรไปทำปลอม
ค่ะ แล้วก็อันนี้จะให้ดูตัวปลอมนะคะ เนี่ย ค่ะ เราเลื่อนมา เลื่อนมาคือมันเป็นเพจนะ เนี่ยค่ะ หน้าเขาจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยค่ะ แอล สาม สามหกศูนย์แปด อ่า แม่ค้าปิดไปแล้วนะคะ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท เขามาลง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะคะ แม่ค้าขายไปแล้วนะ แล้วก็ภาพเบอร์โทรเขาเอาไปเหมือนเดิมนะคะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ปีหกสอง คันนี้แม่ค้าขายตัวรถใบดัน แล้วก็หน้ากากอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ เขาไปลงแค่ อ่า สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ แล้วก็เราโพสต์แบบนี้จริงๆ เขาก็ไปก๊อปเลยนะ เขาไปก๊อปตามแม่ค้าเลยนะคะ
อ้างลัทธิโตเลย
อ้าง อ้าง อ้างว่า อ่า ใครเป็นตัวจริงตัวปลอมนี่คือเซฟไปเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า ว่า ว่าเขาต้องการอะไรเนาะ ทำไมแบบว่าก๊อปว่าอยากจะเป็นเรา เนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็นปักหมุดที่ ที่ ที่หน้า Facebook แม่ค้านะคะ
ที่อยู่จริงหมดครับ
ที่อยู่จริงไลน์เลยอะไรก็ของ ของเราหมดนะคะแต่ว่าเขาจะให้เราแชทอย่างเดียวนะ
แต่ว่าถ้าแชทไป แชทอย่างเดียว
ค่ะ เปลี่ยนภาพหน้าปกเขาก็เปลี่ยนตามค่ะ เนี่ยค่ะ สามสี่ศูนย์แปด อืม คันนี้แหละคันที่เฮียแกรีวิวนี่แหละ ค่ะ เราก็เตือนตลอดนะคะว่า อันนี้ยังไงก็ขอให้ระวังไว้ด้วยนะคะ
แต่ว่า add ไลน์บอกว่า add ไลน์เบอร์โทรนี้ได้ถูกต้อง
ค่ะ ก็เน้นแอดไลน์เบอร์โทรเลยนะคะ
โทรสอบถามอีกทีขอวิดีโอคอลหน้าร้านได้ดูกับรถ
ค่ะแอดไลน์แล้วก็วิดีโอคอลดูดูหน้าร้านเราจริงเลยนะคะ ก่อนที่จะมีการซื้อขายค่ะ อันนี้คือแม่ค้าจริงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูอีกทีนึง อันนี้คือแม่ค้าจริง อ่า กดเข้ามาเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนเขาก็จะโชว์เหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นระบบอัตโนมัติของ Facebook ค่ะ ที่อยู่วังสามหมอค่ะ มีกลุ่มเพื่อนต่างๆนะคะ โพสต์ปักหมุดค่ะ โพสต์ปักหมุด ที่เขาก๊อปของเราไป ก็คือเอาไปเหมือนเดิมนะคะ ก็คือว่าเขาก๊อปวางเลยนะ จากที่ยงที่อยู่ค่ะ ป้ายร้านต่างๆที่เราลงค่ะ สามสี่ศูนย์แปด อันนี้ที่แม่ค้าอัปเดตทุกวันนะคะ ผ่านทางหน้า Facebook ค่ะ ก็พยายามจะให้มันเป็นคลิปเรียวนะคะ เพื่อที่จะก๊อปปี้ยากนิดนึงนะคะ
ก็ได้มันเดิม
<laughs> เนี่ยค่ะ แม่ค้าก็จะแจ้งใน Facebook แม่ค้าตลอดนะคะ ว่ามันมีการปลอมแปลงค่ะ
ฝากไปตาม Facebook แฟนเพจด้วย
ค่ะ ค่ะ สี่เจ็ดศูนย์แปด แม่ค้าลง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ อันนี้ค่ะ เอ็ม ยู สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เบอร์โทรเบอร์โทรเหมือนเดิมนะคะ อืม เนี่ยค่ะ ก็มีเตือนให้ตลอดเยอะนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ อ่า YouTube ช่องของบัญชาวัฒนพิทักษ์นะคะ รถไถมือสองค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปทางร้านของเรานะคะ กราบสวัสดีค่ะ